ปี เสียงงูเหรอ ปี
<chuckles> โอ้ยโอ้ยมีเอ้ย
มีอยู่ไหนมีอยู่ไหน
มีอยู่กับเขามีอยู่กับเขาเขายังตามมาอยู่ เขาจะถึงรถแล้วมี
ไหน มีฉีดไล่
ไล่มันไป
ไป
จี๊ด เย่
ไป เดี๋ยวไปกันต่อเรา
ไม่อะไรไปเก็บของข้างล่างมาหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะลุย
ไปกันต่อ พุ่งตรงไปที่ถนน65 ลุย
ไปกัน ปีนปีนปีน
ปีนปีนตีหลบไปหลบไปไม่หลบชนนะครับ
จริง โอ้ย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  ปีน <chuckles>
เอาวะโอ้สุดยอด
โอ้ ฮึบไม่ได้ติด
เอ้ยโคตรเก่ง
วุบ
ไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลยโอ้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 ย
อืม เฮ้ย
<chuckles>
ขึ้นมาอีกโอเค อู้
เออ โอเคโอเค
ไปเลยไปเล ย
มา
มันมาแต่เพิ่งไปนะขอไปตรวจสอบสภาพก่อน จอดครับจอด
ได้เลยได้เลย
จอดกันครับจอดกันครับจอดกันครับ
<chuckles> โอ้
สะพานขาดใช่ไหม
เอ๋ นั่นน่ะสินะ
สะพานขาดครับสะพานขาด
เดี๋ยวก่อน เราต้องไปหรือเปล่า
เราอาจจะต้องไปแต่ว่ามัน
นั่นไงมีไม้พาดเหรอ
มีไม้ให้เหมือนเราคือใช่ใช่ขึ้นเร็วๆไปอ่ะโอเคโอเคไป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 ได้ไปได้บีบีต้องขึ้นปุ๊บแล้วบีก็ต้องไปต่อแบบวู้ขึ้นไปตรงนู้นให้ได้นะโอเคไหม
โอ้โห
<laughs> เราทำได้ไหม
จัดไปด
<laughs> โอเคไปีกันผจญภัย ขั้นสุดยอดนะครับผมพร้อม เออ <laughs>
<chuckles> ฮึบ
มีมึงมียื่นดูเลย นะครับลุย
นามิ
รถห่อใช่ได้เวลารถห่อ
หลวงพ่อ หลวงพ่อ
เป็นแมนขอแบบเต็มกำลัง
เออ
ฮะ
มี <chuckles> ล่วงแล้ว
เลยอะ พี่เรามีอะเรามีอยู่ตรงนี้คืออะไร
เรือ เรือจะโครง
โอ้
ไม่ไหว
หนึ่งไปเลยเร็วๆหนึ่ง
มีสองแล้วพี่
สอง
สองพอไหม
พอไหม
เออ อ้ำ เออประตู ตุ่ม
โอ้ย โอ้
เราก็มาถึงเนินน้ำตกที่เราต้องการกันไว้ไงมิ
ย โอเค ปีตายคาที่เหรอปี
<laughs> มีใช่เหรอ มีแต่คาที่นะ บูบี้
อ่ะปี จะไปจอดตรงไหนเข้าไปอีก จับให้ล้อมันตรงกับไอ้ตรงนั้นนะ ขับไปอีกขับไปอีก
โอเค เอาไปอีกอ่ะ
ไปอีกสิเพราะว่าเราจะไปปักตรงไหนเราต้องไปลงไปปักฝั่งนู้นเลยถูกปะล่ะ
นั่นน่ะสินะ
เอ้ย เอาบีเบรกก่อนทีเนี้ยถ้ามีใบปักแล้วอะมีต้องถือไปยังไงวะเนี่ย
มีต้องไปคนเดียว เขาต้องเป็นคนขับอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ แต่นะพี่ลองถ้ามีไปแล้วมีจะกลับมาได้ไหม
ไม่น่าจะได้
ไม่
นอกจากว่า
ได้เหรอ
มีเจ้าเหวี่ยงเขาขึ้นมาป่ะล่ะหรือเขาเป็นคนขับ
อ๋อเบี่ยงปีขึ้นมาใช่ไหม
น่าจะได้อยู่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อืมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว
โอเค
เราโดดลงไปได้เลยใช่ปะอ๋อหรือว่าต้องยังไงโดดลงไปเลยได้ใช่ไหม
เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวไปเลย
โอเค
ฮึบ เอ้ยบินบินบิน <laughs> เขาบินด้วยเมื่อกี้
<laughs>
มีก็พื้ปีก <laughs> ก็พื้ปีก
เจ็บอ่ะเจ็บ พี่ทีเดียวพี่ต้องปารีโมทมาให้มีด้วยได้เท่าไหนได้ประมาณไหน
โอเค ได้ได้แค่นี้พี่ตอนนี้เขายืน โอเค
ปี มามีต้องอุ้มปีฟึบ
มีเบรกมีเบรกเขาไป
แล้วก็กดอะไรกด
อยู่ค้างอยู่ค้าง
คิวค้าง
แบบชาร์จก่อนชาร์จก่อน
แล้วก็
แล้วก็แบบลองวิ่งกระโดดแล้วก็ปล่อยเลย เออไม่ถึงบินบิน เออคาที่เลยเรียบร้อย
ปี
เออ มันก็คงต้องพุ่งไปอย่างเดียวนั่นแหละแต่ด้วยวิธีใด อุ้ย เนี่ยเอาออกนะ
ใช่ลองออกไหมไม่ให้หน้ามันยืด
อ่ะลอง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 
ลองที่ลองลองลองเนี่ยก็ต้องเริ่มใหม่อีกหลายรอบอยู่หรอก
<laughs>
<laughs>
รอบนี้ผ่าน
ผ่านนะ
ผ่านผ่าน
อ่ะไป อืม
โอเค
ไปเลยค่ะลุยขอแบบเกียร์แบบเร็วๆสับ
พร้อม เดี๋ยว ถอยหลังก่อนถอยหลังเพื่อบูทก่อน
ๆโอเค
ไปได้แค่ไหนวะเนี่ย
แค่นี้แหละพอแล้วพอแล้วใช่เอ้ยนี่เป็นเนินละถ้าเป็นเนินพี่ต้องพ้นตรงเนินไปให้เป็นเกียร์หนึ่งวื้อแล้วก็ไปเร็วๆห้ามเบรกฟูแล้วก็ไปเกียร์สองเลย
ไปได้เท่านี้แล้วมั้ง เอ้ย
ไปเร็วๆก่อนไปหนึ่งไปหนึ่งแล้วก็ไปไป
อ่ะ ไป เกียร์สองแล้วพี่เออได้แค่นี้มันได้แค่นี้ต่ำ
ไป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  เฮ้ยได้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 
เฮ้ยได้อยู่เฮ้ยได้อยู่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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
อุ้ยโคตรเก่งเลย นี่
เอ้ยมี รถมันดับรถมันดับ
ขอร้อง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 แล้วฟังไปแล้วขอร้อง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 ไปต่อไปต่อมีธงอยู่มีธงอยู่
โอ้ แล้ว โอ้โห มีทุบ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  มีมันตามมาหรือเปล่า
ตาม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 
ยังตามมาอีกเหรอ มีสเปรย์เปล่า
ไม่มีไม่มี
เอ้ยมีข้างหน้าอะไรไม่รู้
โอ้ย
แย่แล้วมียังตามมาปะเนี่ย
ไม่ตามแล้วไม่ตามแล้วโอเคจอดก่อนจอดก่อน
อ๋อไม่ตามมาใช่ไหม
โอเค จริงเข้าทุบก่อน
เออ
เดี๋ยวเพิ่งไปเพิ่งไปจอดกันได้จอดได้ไหม
มัน มาครึ่งตัวแล้วดิ
เอาจริงเหรอแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่เป็นไร ไม่น่าเป็นไรแล้วล่ะ โอ๊ยมีทุบข่าวอ่ะ เฮ้ยมีมาทำไงเนี่ย
ไหนอะ
ได้ยินเสียง
อ๋อมันมาตามปีป่ะหรือว่าอะไร
อ๋อมันหนีไปแล้วโอเคโอเค โอ้ยมีแก้ว มีตามเขามีตามเขา
โอ้โหแย่ละ
อืมสูบบุหรี่เลย
โอ้อะไรเนี่ยอ๋อ อะไรวะเนี่ย
เออ มีตัวนี้มาวิ่งไวจัง มึงตามกูมาทำไม โอ้ไปแล้ว โอเคกลับมาแล้วมิ
โอเค อ่ะเดี๋ยวเราอาจจะใช้ขับขึ้นมาบนนี้เดี๋ยวเราดึงเอา ดึงต้องดึง
เราต้องเดี๋ยว ถอยก่อนไหม
ได้พี่ถอยขึ้นได้ไหม ดึงเอ้ยดึงถอยดึงถอยเอาดึงดึงก็ได้ดึงก็ได้ดึงถอยได้
น่าจะ โอเค
โอเคเดี๋ยวช่วยตั้งไม้ตรงนี้ก่อนแล้ว
อ๋อโอเคมันถอยได้เลย
มาทำได้แล้วโอเค อ๋อ
ต้องทีละฝั่งอ่ะทีละฝั่งไหม
โอเคโอเคโอเคงั้นเอาฝั่งนี้ออกมาก่อนใช่ไหม
ใช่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 
ไปไปไป
เอ้
อ่ะไปพี่ขับมา
ได้เลย
ไม้สแครปเราก็หมดแล้วอ่ะปีเอ้ยแย่ละ
ได้อยู่แล้วอะมั้ง
อือฮึเดี๋ยวปีขับไปแล้วปีจอดด้วยนะเดี๋ยวเมย์ไปถอยอะหลังออกให้
ได้เลยมีเอ้ยรถไหลรถไหล
อะไร อะไรไปเลย
ยังไม่ทันสตาร์ทเครื่องเลย
เอ้ยโอ้ว้า เอ้ยเบรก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 
เออ
เร็ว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 แป๊บนึงแป๊บนึงนะ
อ่ะมันติดร่องเหรอ่ะ ติด
อันนี้น่าจะ
ถอยไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึงก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคโอเค
อ่ะอันนี้ได้
เดี๋ยวดูสิ โอ้โหเดี๋ยวแล้วหลังอ๋อมันอ๋อติดร่องท้าย
ใช่เดี๋ยววางไม้ปุ๊บแล้วเดี๋ยวไปดึงไง เอาดึงที่ดึงดึงดึงไม่ได้ดึงไปข้างหน้าเอาอะ เอาไหมไปใส่ต้นไม้
ได้เลยไหม โอเค วางไม้ร่วงไปแล้ว
ไม่เป็นไร ชึบเอาต้นนี้นะ
ได้เลยเฮ้ย perfect นี้
แล้วก็ไม้ใช่ไหมเดี๋ยวมีวางให้
จริง แล้วเรามีรีโมทอันเดียวนะรอบนี้
ฮะมีไม้แค่เดียวเหรอ
รีโมท
โอเคปีมีวางไม้ให้อันหนึ่งแล้วตรงนี้ ขาดไม้อีกท่อนหนึ่งอ่ะ
ได้เลย
เอ๊ะหรือว่าตรงนี้ไม่ต้องวางก็ได้วะมันไม่จำเป็นหรอกมั้งเนี่ยมีว่าเนี่ย
เออ เม
ฮะ
ว่าไม่ work ว่ะ
ไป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 ต้องไป
ได้เหรอ
ปีตรง ได้ไหม
ทำอยู่
ไปไปไปปี
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมไปทางนั้นล่ะเอ้ยเฮ้ยรถบินรถบินรถบิน
เฮ้ยได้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  โอเค ฮู
โอ้
้ พี่เราต้องหา scrap แล้วของจริงอันนี้ของจริงเลยไม่มีละ
จริงพี่ต้องไปปลดมา
หมดแล้ว
เราจะรีบไปก่อนที่หมีจะมา
ไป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 ลุยลุยลุย
ไปลุยลุยลุย
เราไม่มีอุปกรณ์ซ่อมแล้ว
ไปไหนวะเนี่ยไปขวานะ
อันนี้ลงข้างล่างใช่ค่ะ
ทางเป็นไงอ่ะมองไม่เห็น
เอ๊ะ เดี๋ยวไปดูให้
เดี๋ยวต้องลงในรูนี้จริงๆเหรอ
เดี๋ยวนี่มันเป็นทางไปต่อจริงๆนะ
<laughs> โอเคมีเข้ามาละ
พี่ลงมา เบรกเบรกค่อยๆมา
ลงได้ใช่ไหม
ลงหน้าลงหน้าค่อยๆมาเลยค่ะ
โอเคเห็นทางแล้ว
เบรกมาค่อยๆเบรกมา
ตึ๊ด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 
มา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 
โอ้ยโอ้ย
มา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 
ตึ๊ด โอเคโอเคมาแล้วมาแล้ว
เก่งมากเก่งมากเก่งมากอุ้ยโคตรเก่งอ่ะ
โอ้ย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 
ตามมาตามมาตามมา
โอ้ย อ๋อ ติดกันหนึ่ง
<laughs>
ติดอะไรกันเนี่ย เฮ้ยมีรถบินโอเคมาแล้วล่ะ
นี่เหมือนจะเจอที่ตั้งแคมป์เหรอ ตามมาตามมาตามมา
ก็ดีนะน่าจะมี scrap ให้เก็บหน่อย
เฮ้ยมีเรือให้ขับหรือเปล่า พี่
เฮ้ยมี
อะไร
ฝูงกวางตัดหน้ามี
จริงเหรอพี่รีบขับมาเร็วตรงนี้มีที่ checkpoint
มีมาดู
นั่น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 
มีมาดูฟ้ามีมาดูกวาง
โอเคโอเคโอเค
มีไปไหนมีมาดู
มีอยู่นี่
เนี่ย <laughs> กวางเฮ้ยมีอุ้มมาได้ไหมเอามันไปด้วยไป
ปะ เอามันไปกินไงเป็นอาหาร
โอเค เฮ้ยอย่าบอกนะ checkpoint นะ
ใช่แน่ๆเลย
เอ้ย checkpoint เรียบร้อย โอเคไหนดูซิต้องไปทางไหนต่อ อ๋อนี่ต้องนั่งแพไปได้ไงมีใช่ไหม
มันต้องมีคนบังคับด้วยอ่ะพี่ดูดิ
ไปฝั่งนู้น เออ
เฮ้ยเดี๋ยวมีบังคับให้มีเอารถมาเลย
ได้ ได้สิได้เลยเดี๋ยวครับรถขึ้นมานะ
โอเค เราเดินทางกันต่อพี่เอากวางไปด้วยไหมเอากวางขึ้นรถ
โอเคเอากวางขึ้นรถไป
เราเอาไปด้วย
เอาวางไม่ได้อ่ะ
วางบนหลังคาได้ไหม
งั้นไปไว้นู่นแล้วกัน ไว้บนเรือ
ไม่เอาไว้บนหลังคาหรอ
<laughs> บนหลังคา ไว้นี่แหละ
อ๋อพี่จะชนน้องอ่ะน้องก็จะตุยนะ
ไม่เป็นไรมีน้องตัวแข็งไปแล้ว ตรงไหมเนี่ย
ต้อง
ก็โอเค
เยี่ยมขึ้นไปเลย ใช้เบรกเลย
โอเค
พร้อม
พร้อม อ่ะแล้วทำไมรถมันไม่ไปอ่ะอ๋อโอเคไปอยู่นะ มีโซ่
ทำยังไงอ่ะ
ก็ต้องลงไปดูสิ
มันไปแล้วมันไปแล้วปี
นี่ไม่รถเบี้ยวไม่รถเบี้ยว
บังคับรถอย่าลงจากรถ
เออไม่ไม่ไม่
ปี
<laughs>
เร็วๆจะรีบไปแล้ว
เมไปไปไปอย่างนี้มันไปถูกต้อง
อ๋อแล้วปีชนพี่ตกลงมาในน้ำคืออะไร
จ
โอ้ my god โอ้ my god รถฉัน <laughs> โอ้ my god โอ้
ำวิ่ง <laughs>
ไม่ลงมาจากรถเหรอ
รถมัน ก็เขาอยากลงไปดู
เออ
เขาก็นึกว่ามันขึ้นอยู่กับเรือแล้วแบบว่ารถไม่ต้องควบคุม
โอเค โอเคไม่เป็นไร
เอาอย่าง
โอเคพร้อมปีขับมาแล้วปีอยู่บนรถเลยนะเดี๋ยวมีจะรีบขับให้
อ่ะ แล้วประตูไปไหนอะเอาประตูหลุดเหรอ
เราต้องไปทุบใช่เดี๋ยวเราไปทุบฝั่งนู้นก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
<laughs>
เฮ้ย
โอเค
เอ้ยทุบเลยดีกว่าไหมเดี๋ยวของในรถจะหลุดไหมวะหล่นแน่เลยวะ
ไม่หลุดไม่หลุดหรอก
ไม่หล่นนะโอเคโอเคโอเคมามามา
โอเค นอกจากหมุดที่ไอ้นี่ไว้
นี่ก็หมุดหล่น
อึ๊บโอเค นี่เขาต้องคอยควบคุมด้วยเหรอ
ใช่ปีต้องคอยเหมือนกับว่าปีต้องให้มันอยู่ในระดับของมันอะโอเคไหม โอ้โหไปเลย เพราะถ้ามีเดินหน้าปุ๊บเหมือนรถปีจะถอยหลังอะแค่นั้นแหละมันจะเดินหลังกลับ
โอเค
แล้วก็เดี๋ยวพอถึงปุ๊บปีก็ออกข้างๆไปเลยนะข้างข้างขวามือใช่ปะเออ
ได้เลย อืมได้เลย
โอเคโอเค ไปไปไป
แล้วหน้ารถหลุดไปแล้วอ่ะเมย์
ไม่เป็นไร <laughs> เห็นแล้วแหละค่ะหลุดทุกสิ่ง
ไปนะเมย์
โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวเก็บของแล้วซ่อนรถแป๊บนึง
โอเค
งึบงึบ งึบ
โอ้ยตามบาร์บีคิวอีกแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา ไม่ซ่อมรถแป๊บนึง
ได้เลย
เอาที่จำเป็นก่อน
เขาว่าประตูไม่จำเป็นเราออกไปเลย
อุ้ยไม่ได้ก็ของหล่นไง
<laughs>
จำเป็นจำเป็นจำเป็น น่าจะได้แค่นี้แหละ หมดละ แคปเราน้อย
ไม่
อืม
ล้อไหนมันหลุดมาหาไม่เจอ
สุดยอด เจอไหม
ที่มันมีติ่งหนึ่งสีเหลืองเลยมีใช่ไหม
อ๋อไม่เป็นไรหรอกไปเถอะไปลุย
โอเค
เอาขึ้นไป
ว้า เดินทางกันต่อ
ไปขวาไปขวาเอ้ยไปซ้ายไปซ้ายเออขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยตามทางไปเลย
ตุกตุกตุก ขึ้นบนนี้อะนะ
จริงไปเลยไปเลย
มันขึ้นไหวไหมเนี่ยโอ้
ไหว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 เกณฑ์หนึ่งยาวๆเกณฑ์หนึ่งยาวๆ
โอ้ โอ้
ขึ้นไปขึ้นไป
โอ้รถคันนี้แม่งทำได้ทุกอย่าง
โอเคระวังนะข้างๆเป็นเหว
มัน
โอ้ยน่ากลัวชิบเป่งเลยไปเลยไปเลย
ทางไหนเนี่ย
ไปเลยตรงขึ้นไปตรงขึ้นไปใช่ค่ะตรงขึ้นไป
ตรงอยู่ใช่ไหม โอเคโอเค
ข้างหน้าเป็นสะพานนะ
สะพานไม้แค่นั้นนะ
<laughs> ใช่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  ไปให้ได้นะคะอย่าไหลนะคะอย่าไหลนะคะไปเลยค่ะไปเลยเป็นแม้
โอ
นโอเคเยี่ยมมากเก่งมากไปต่อไปต่อตรงหน้าไปเรื่อยๆเกาะขอบเสาไปเรื่อยๆโอเคช่างมันไม่เป็นไรเราไปสับออกข้างหน้าอย่าให้มันพังหมด
โอเคโอเค เออ เออ
พี่
ไม่นะ
พี่ถอยหลังได้ไหมนิดเดียวนะอย่าเยอะโอเคโอเค
นี่ถอยหลังนิดนึง
โอเคพอเบรกเบรกเบรกอู้อู้อู้ไปค่ะไปต่อโอ้โอ้โอ้จีโอเคโอเคโอเคไปค่ะไปค่ะไปเฮ้ยล้อเราจะหลุดปะวะเนี่ย
ไปต่อไปต่อ ไอ้ล้อไม่ดูดอกแต่รถเราจะรอดหรือเปล่า
มีแต่เหมือนล้อเราจะหลุดแล้วนะสองล้อเลยน่ะ ตรงไปตรงไปตรงไป ตรงขึ้นไปตรงขึ้นไป ตรงขึ้นไป โอเคหมุนหมุนขวาหน่อยหมุนขวาหน่อยหมุนขวาขึ้นไปหมุนขวาขึ้นไป
แค่อยากมีหมีตอนเนี้ย
หมุนขวาขึ้นไป
พยายามอยู่
ขึ้นไป
พยายามอยู่
เยี่ยม
เออ
เยี่ยมโอเคมีแยก
โอเค มีสแครปไหมพี่
ซ้ายขวา scrap ไม่มีแต่ว่าเดี๋ยวขอไปดูล้อรถแป๊บนึง
โอเคโอเค เร็วๆนะเดี๋ยวหมีมา
โอเคโอเค โอ๊ยโอ๊ย
ไปดูเบรกมือละ มีน้ำมันหมอเดี๋ยวเขาดูน้ำมันใส่
เออเอาน้ำมันใส่หน่อย
น้ำมันวะ อ๋อนี่ไงโอเคเออน้ำมันสุดท้ายแล้วอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเก็บ โอเค ทีนี้ก็เหลือใต้ท้องรถที่เราต้องไป
โอเค
repair ถูกไหม
แล้วก็เหลือ scrap ที่ต้องมาทุบรถด้วยเดี๋ยวรถจะหลุด
โอเค ไปค่ะปิ๊กเอ้ยมันต้องไปซ้ายหรือขวาล่ะทีนี้
<laughs> พร้อม น่าจะไปได้ทั้งคู่นะ
โอเคไป
แค่แล้วแต่เราสะดวก
มันฝั่งนี้มัน หรอฝั่งนี้มันดูแบบอ๋อมันจบกันใช่ไหม
ใช่
อ่ะมันมีเอ้ยมีบ้านมีบ้าน
เฮ้ย มีบ้านในบ้านไปดูบ้านก่อน
ดับรถเลยดับรถเลยดับรถเลย
เอาดับรถไว้ตรงนี้เลยใช่ไหม
ดับเลยดับเลยดับเลย
มี scrap ไหมพี่
นี่ มี
เก็บมาเก็บมาเก็บมา
มีหมวกกับแว่นตา
หมวกอะไรเนี่ยไร้สาระใครจะอยากได้กัน
โอเคพี่เสร็จอะไรมา
มี มี ไม่เป็นไรตีเขาอย่าติดรถก็พอ
โอเคโอเค
ตีเขาอย่าติดรถเฮ้ยอย่าไกลมากไกลมาก
พี่ครับ อุ้ยมีน้ำมันอุ้ยมีของเยอะปีมีของเยอะ
เออมีไปซ่อมรถก่อนเลยมีไปซ่อมรถก่อน
โอเค อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
อย่ายุ่งอย่ามายุ่ง
พี่ลากมันออกไปนะ
ให้มันออกไป
อุ้ยน่าจะมีที่ฆ่าหมีหน่อยเนาะไม่มีว่ะ
ไปเลยนะไอ้หมี
มันไปยัง
เออมันดักรอเขามันดักรอเขา
เดี๋ยวปีอยู่กับมันไปก่อนเดี๋ยวมีจะซ่อมเท่าที่ซ่อมได้ก่อน
เออ เออมันหนีไปแล้วมีหนีไปแล้ว
โอเคโอเค
มีที่ซ่อมเลยมีเดี๋ยวมันไปจ้วงรถเราระเบิด
โอเคโอเค
มีสเปรย์ไล่หมีไหม
ไม่มีแต่ว่าซ่อมได้แค่นิดเดียวเองอะรถอะ ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ ไปเลยไปเลย
ยังวะดิ
โอ้
อะไรครับนี่
เป็นลิฟต์เหรอเป็นลิฟต์เป็นลิฟต์ให้กดปุ่มขึ้นไปเฮ้ยอันนี้อะไรอะ นี่คืออะไร
ไม่ใช่กับระเบิดใช่ไหม
ปี ปีกลัวจังกลัวกลัวจังเลยกลัวจังเลยกลัวจังเลยปีมันมีไม้
หน้าตาระเบิดกับระเบิด ถอยก่อนถอยก่อน
มันมีไม้ให้เลี้ยงมีไม้ให้เลี้ยง ให้เลี้ยงแล้วเอารถขึ้นไปให้เลี้ยงแล้วเอารถขึ้นไป โอเค นี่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 ได้อยู่ได้อยู่
เขาจะลองปล่อยไม้ใส่ไอ้นี่ดูนะมี
ได้เลยลองเลย
<laughs> กับระเบิดจริงๆด้วย
โอ้
ผมเกือบไปแล้วเจียว
ทำให้ตรงๆเลยนะคะ
เย้
ให้สุดอยากให้หน้าเลยขึ้นไปชนไม้อยากให้หน้าเลยเข้ามา อีกนิดเข้าไปอีกนิดนึง
โอเคไหม
อีกนิดอ่ะพอพอพอเออโอเค เดี๋ยวมีกดให้แล้วพี่ขึ้นไปเลย
ได้เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย หน้าเขาจะไม่ขูดใช่ไหมเนี่ย
ไม่ขูดไม่ขูดวัดระยะแล้วแล้วก็ขับขึ้นไปเลย
อ๋อโอเค
เดินหน้าไป
โอเค นี่คือบนเฮ้ยมีบ้านไหนดูนี่มี scav อ่ะ เฮ้ย scav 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 มีเทปอะไรแล้วแต่ละ โอเคแล้ว scav ไปทุบรถละ โอเคได้แค่นี้แหละ
บับ
scav
ไม่เป็นไรก็ยังดี
ได้เลยก็ยังดี
จริงอย่างนี้เราก็ไม่เป็นซากอารยธรรมละ
อายายายาม
ลุ
<laughs>
ย
น้อย
ขับไปเลยครับขับไปเลยครับ
ก็ไปเลยครับ
เอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ
เอ้ยมีอย่าบังมีอย่าบัง
ยังไม่บังครับยังไม่บังครับโอ้โหอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแม่มองเห็น
โอเคขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลยครับ
เดี๋ยวทางอยู่ไหนเนี่ยพี่
ตรงตรงตรงค่ะต่อครับเป็นทางลงเหวครับค่อยๆเบรกไปครับนู่นนู่นนู่นสะพาน
โอ้โห
ไปไหนอะ
เขาต้องเร่งหรือเปล่าเนี่ยต้องเปลี่ยนเกียร์หรือเปล่า
ไปไหนอะ ไปเลย
เกียร์สองเกียร์สอง
เออต้องตกรถหรือเปล่าขอกดนั่งก่อนนะ
มีมันจะเถินมันจะเถินแม่งเอ้ยรถเรา
ไป ไปเลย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 
รอดไหมเนี่ย เออ
เฮ้ยรอปะรอปะเฮ้ยพี่รอมาไหลพี่เบรกดูดิ
เบรกเบรกเบรก
อุ้ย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  เฮ้ยเหลือจะซ่าอีกแล้วสินะ
เออ เพิ่งจะซ่อมมากลายเป็นซากแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ
เฮ้ยบ้าน
ดูคลิปกันจบแล้วเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง ampmypluto ด้วยนะคะ และคลิปอื่นๆ เพื่อนๆ สามารถดูได้ใน Channel เลยจ้า บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ